คุณเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับศักยภาพของบิตคอยน์ก่อนหน้านี้มาบ้างอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ ลองนึกภาพดูครับว่าเช้าวันหนึ่งที่เราตื่นขึ้นมา เห็นพาดหัวข่าวว่าขณะนี้บิตคอยน์ได้พุ่งสูงขึ้นถึง 1 ล้านดอลลาร์เรียบร้อยแล้ว ผู้ที่น่าจะเป็นผู้ที่ถือไพ่เหนือกว่าใครทั้งหมดคือรัฐบาลสถาบันการเงิน บริษัทยักษ์ใหญ่ รวมถึงมหาเศรษฐี หากเรายังไม่ได้เริ่มต้นสะสมซาโตชิทำให้เราอาจนึกเสียดายเวลาที่ผ่านไปใช่ไหมครับ บางทีคุณก็อาจลังเล หรือรอเวลาที่เหมาะสมเพื่อเริ่มต้นสะสมซาโตชิ คุณอาจตั้งคำถามว่าถ้าจะเริ่มตอนนี้มันสายเกินไปแล้วหรือยัง ถ้าผมบอกคุณว่าเวลาที่เราอยู่ในขณะนี้นี่แหละคือโอกาสเหมาะสมของคุณการสะสมซาโตชิเพื่อบิตคอยน์คุณอาจสงสัยว่าเหตุใดการสะสมเล็กๆน้อยๆที่คุณทำในวันนี้ จึงสามารถสร้างหลักประกันทางการเงินในอนาคตของคุณได้ในแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน เมื่อราคาบิตคอยน์ล่าสุดได้พุ่งแตะระดับสูงสุดตลอดกาล การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ทำให้บิตคอยน์อาจกลายเป็นรากฐานของการเงินระบบใหม่ มีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นกับประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีระบบเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดและทรงอำนาจที่สุดในโลก โดยมีแผนการสร้าง Strategic Bitcoin Reserve ซึ่งไม่ใช่แค่การคาดเดาเท่านั้น แต่เป็นการยืนยันว่ารัฐบาลสหรัฐเองมองว่าบิตคอยน์จะเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญสำหรับอนาคต โดยการวางสินทรัพย์นี้ไว้เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากความผันผวนของค่าเงิน และความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ ในขณะที่ประเทศอื่นๆ เช่น จอร์เจีย ฟินแลนด์ เวเนซุเอลา หรือเอลซัลวาดอร์ เริ่มเคลื่อนไหวเรื่องนี้อย่างเงียบๆ โดยมีเหตุผลว่าตัวเองจะไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังเหมือนกัน เมื่อสหรัฐอเมริกาเริ่มถือบิตคอยน์คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปครับ ประเทศอื่นๆ ต่างก็ต้องเร่งรีบวิ่งตามสหรัฐอเมริกาเช่นกัน ด้วยเหตุผลที่ไม่อยากอยู่รั้งท้าย โดยพลาดการเก็บสินทรัพย์ที่มีค่าจำกัดแบบนี้ไปอย่างแน่นอน บริษัทซอฟต์แวร์อย่าง MicroStrategy หรือบริษัทจัดการการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง BlackRock ต่างก็ระดมถือบิตคอยน์ไว้ค่อนข้างจำนวนมาก คาดการไว้ว่ามูลค่าตลาดรวมของบิตคอยน์อาจเกิน 50 ล้านล้านดอลลาร์ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณจะทำได้ตอนนี้คือการเก็บรักษาทุกซาโตชิที่คุณเคยสะสมมา และทยอยสะสมต่อไปในระยะยาว เพราะในไม่ช้าคุณจะได้รับผลตอบแทนจากความพยายาม และความเชื่อมั่นของคุณเป็นของรางวัล แม้ว่าบางครั้งในระยะสั้น คุณอาจจะเห็นราคาบิตคอยน์ที่ตกลงมาในบางช่วงก็ตาม หากคุณมองระยะไกลกว่านั้น เรื่องนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากังวลใจเลย ถึงแม้ว่าคนรวยอาจมีโอกาสนี้มากกว่าเรา ถ้าเราฉลาดพอเราก็สามารถร่วมเล่นเกมนี้ได้เช่นเดียวกัน จงมีสมาธิจดจ่อและหมั่นสะสมซาโตชิ นี่คือโอกาสของคุณที่จะชนะและยืนเคียงข้างคนร่ำรวยในที่สุดได้เช่นเดียวกัน คุณสามารถเริ่มต้นด้วยการเก็บซาโตชิทีละไม่กี่ดอลลาร์ และยังคงสร้างความมั่งคั่งที่มีความหมายได้ ลองนึกดูว่าซาโตชิที่คุณซื้อทุกๆ ครั้งในวันนี้ เป็นส่วนหนึ่งของอุปทานที่มีจำกัด โดยมีเพียง 21 ล้านเหรียญบิตคอยน์เท่านั้น การแข่งขันเพื่อช่วงชิงบิตคอยน์กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ